สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วบูม NEWXR นะครับทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตร้อยสิบหน่อย รื้อชุดสีออกหมดแล้วนี่นะครับผมได้สั่งพวกของมาอันนี้ก็เป็นชุดไฟซื้อชุดไฟมาใหม่ก็ไม่ใช่ชุดไฟมาใหม่หรอกก็เป็นชุดไฟที่ได้มาจากเอ่อเชียงกงอะไรทุกคนก็มือสองง่ายๆก็มือสองนะเป็นชุดไฟ เอส สี่ นะทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไล่ชุดไฟไล่ชุดไฟใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยแหละไม่รู้ผมใส่ยังไงนะไม่ใส่ไม่ถูกก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ได้ถอดชุดสีออกแล้วถอดออกหมดแล้วนะทุกคนโอเคสิ่งแรกนะเดี๋ยวเรารีวิวรีวิวชุดไฟก่อนชุดไฟก็จะมีก็จะไปไฟไฟเข้าเครื่องนะไหนไหนวะนี่ไฟสายไฟสายไฟเครื่องอยู่ตรงไหนบอนี่จะเป็นสายไฟปั๊มติ๊กนะสายไฟกล่อง อี ซี ยู Map Sensor แล้วเขาก็แถมเบ้ากุญแจไอ้เบ้ากุญแจไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนมันแถมมากับโครงรถนะเออคือผมซื้อต่อพี่แถวบ้านเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นปั๊มติ๊กเดี๋ยวให้ดูปั๊มติ๊กก่อนจะเป็นปั๊มติ๊กนะนี่เดี๋ยวแกะดูก่อนราคาแม่งก็โดนนะราคาจริงห้าร้อยเกือบพันนะขนาดของก๊อปนะทุกคนเนี่ยอันนี้ผมซื้อมาก็ได้ส่วนลดด้วยแหละประมาณซื้อมาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยเกือบห้าร้อยนี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่เลยปั๊มติ๊กหัวโอ้ยขอโทษด้วยทุกคนขออภัยหน่อยจับกล้องมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็ถ้าผมจับกล้องสั่นยังไงขอโทษขออภัยด้วยเดี๋ยวจะเอามาใส่โปรเจกต์ทรงเชงเรานะทุกคนไม่รู้ว่าใส่ได้เปล่าอ่ะเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยเอานี้ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันต่อไปเป็นคอยไฟคอยไฟหรือเปล่าวะแผงชาร์จนะนี่เป็นแผงชาร์จแผงชาร์จร้อยสิบนะครับท่านผู้ชมนี่ว้าวแบบ <coughs> โอ้ยกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไปเลยไปดูกัน ก็จะเป็นคอยไฟ คอยสไตล์อะไรวะ คอยใต้ถัง หัวเทียนสำหรับหัวฉีดนะทุกคน ไหนวะ แปะยังไงวะ แกะยังไงวะ ขอโทษด้วยทุกคน คือมันจำเป็นต้องแกะ อืออ่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ ว้าว โคตรสวย โอ้ ว้าว โอ้ย แม่งมึง นี่ทุกคน งานก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ คอยไฟใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ มันอยู่ติดตรงนี้ แต่ผมไม่ได้แกะหนังยางออกนะ ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย มันเป็นของตัว สองพันสิบแปด นะ ประมาณตัว เอส สี่ แหละทุกคน มันใช้ด้วยกันได้หมดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามช่างนะ แต่เดี๋ยวจะให้ช่างเขาใส่ให้ ต่อไปเลยครับท่านผู้ชม <coughs> อันนี้กินดี <laughs> ไป นี่ก็เป็นสายขั้วแบตนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้มันใส่ด้วยกันได้หรือเปล่านะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูทุกคน ถ้าคนที่ทำร้อยสิบนะ ถ้า เอฟ ซี ที่ทำร้อยสิบก็ลองคอมเมนต์มาช่องผมได้เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สั่งมางูงูปลาปลาแต่แต่ไม่ได้สั่งมางูงูปลาปลาหรอกก็ ถามมาแหละว่ามันต้องใส่มันใส่ได้ไหมอะไรอย่างงี้นะ ก็เป็นตัวเก่าแหละ จริงๆผมว่าจะเอาสตาร์ทมือด้วย สายขั้วแบต จริงๆผมว่าจะสั่งแบตมาด้วยนะ แต่ตังค์ไม่ถึง ตังค์ไม่พอก็เออ ตังค์กระตังมันไม่พอนะ ก็ไม่มีกินข้าวนะ ก็เลยไม่ได้สั่งแบตมานะทุกคนนะ ก็ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะ แบตกันดูเลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้อาจจะลันลำหน่อย ลำลำหน่อย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สตาร์ทเท้านะ อันนี้ไม่ใช่สตาร์ทมือ โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราไล่สายไฟก่อน ระบบไฟ ปั๊มติ๊กมีแล้ว กล่องไฟ อะไรวะ เหลือกล่องไฟนะทุกคนตอนนี้ เราเหลือกล่องไฟกับเบ้ากุญแจ ทุกคนคอมเมนต์มา จะให้ผมต่อตรงหรือว่าให้ทำแบบ ยังไงวะ ทำแบบสวิตช์ธรรมดานะ ถ้าต่อตรงก็จะเป็นสวิตช์ off run เนี่ย เปิดปิดได้ คือเปิดปุ๊บปุ๊บ คือเปิดปุ๊บสตาร์ทติดได้เลยนะ เปิดปุ๊บปุ๊บปั๊มติ๊กก็จะดังนะทุกคนนะ ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างเลย จะให้ผมต่อตรงหรือจะให้ผมทำแบบธรรมดาดี ครับ ทุกท่านผู้ชมเนี่ยคันนี้เลย คันนี้นี่แหละ ก็ มานี่ทุกคน โอเค นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชุดไฟ มันต่อยังไงวะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เขาใส่สายไฟให้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เหลือกล่องแบต กล่องไฟ อี ซี ยู อ่ะ ไอ้กล่อง ไอ้กล่องสีดำๆอ่ะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กล่องไฟกับแบต แค่นั้นน่าจะติดเครื่องได้เลย แต่เหลือ เหลือเครื่องด้วย ท่อนล่างเดี๋ยวจะหาท่อนล่างมาด้วยมาใส่ ซื้อชุดหัวน่าจะใส่ได้แล้วแหละ ตอนนี้หาเครื่องท่อนล่างใส่ชุดไฟนี้น่าจะติดแล้วแหละ ก็ยากอยู่เหมือนกัน ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันทุกคนขอกำลังใจหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขอไล่ใส่สายไฟก่อนนะ อาจจะนานว่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Boom NEWXR นะทุกคน ก็คลิปนี้วันนี้ก็มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆทุกคนเกี่ยวกับระบบไฟนะ ก็ระบบไฟตอนนี้ยังไม่โอเค แต่ก็โอเคแล้วแหละในระดับหนึ่งแล้ว ถ้ามีระบบไฟก็คงจะสตาร์ทติดได้ ตอนนี้เหลือแค่ซื้อเครื่องมา บล็อกเครื่องมาท่อนล่างนะ ซื้อชุดห้าสามมาใส่ ไม่รู้ได้ทำห้าสามหรือทำลูกเดิมนะ ถ้าลูกเดิมผมก็ใจหนึ่งก็อยากทำนะทุกคน เพราะว่ามันเหนียวดีเหมือนกัน โอเคทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ โอเค